เอาอีกถุงไหมเพื่อนๆ คือพระบ้านเนี้ยผมต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นพระชุดเมื่อวาน ถ้าเป็นพระบ้านนี้นะครับเรามักจะ ได้พระในโซนที่ดังๆในอดีตอะ พ่อเกษมเข็มโก เมื่อก่อนนี้ต้องอะไรหลวงพ่อคือต้องบอกว่าพระที่เขาดังเนี่ยเขาไม่ได้เอามาวัดเป็นราคาซื้อขายกันนะ
อืม
เขาคือยอมออกจากบ้านไปเพื่อไปให้ท่านรดน้ำมนต์ไปขอของท่านเนี่ยได้ของของท่านเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าแพงหรือถูกจริงศรัทธาไม่ใช่นะ ยุคพ่อเปิ่นยุคหลวงพ่อเกษมยุคปูหลิวเนี่ย อ่ะหลวงพ่อเกษม ชุดนี้ผมก็ไม่รู้หรอก ให้ไป3 องค์เลย เนี่ยอันนี้เป็นกระไหลเงินด้วย3 องค์เนี่ยเอาไป 1,500 พอ
ตอนนี้หลวงพ่อสิริแพง
ใช่ท่านเก่งไง คือผมเป็นคนหนึ่งอะที่ไม่ได้หลงละเมอ เขาเรียกว่าไม่ได้ลากลงไหลได้ปลื้มกับคำว่าอะไรแพงอะไรถูกไง
เกือบเครื่อง
คือเราศึกษาประวัติจนรู้ว่าอะไรเก่งไม่เก่งเวลาเราจะออกเนี่ยเรา เอาอะไรไปติดตัวแล้วอุ่นใจประมาณนั้นครับ พ่อเดิมมีไหมพ่อเดิมก็มีสมเด็จพ่อเดิมนั่นแหละนะครับอ่ะเนี่ย 1,500 บาท3 องค์พ่อเกษมอ่ะ นี่หรือใครอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่กันมา พระละลีราคาแบบนี้น่าจะยากอยู่อ่ะพี่แจ็คเก็บหน่อย วันนี้พี่โอ๊ตมีความตั้งใจว่าพี่โอ๊ตจะแบ่งพระออกจากห้องให้เหลือสักครึ่งห้อง 1,000 เนี่ยพี่กสิน จะได้ไหมเนี่ย หลวงพ่อเกษม 1,000 จะได้ไหม อ่ะแต่ให้พี่กสินไปแล้วกัน ไม่เป็นไรถือว่าแกก็เป็นแฟนเพจประจำเอา อ่ะ 1,000 บาทให้พี่กสินไปผมแพ็คก่อน พ่อเกษมนะฮะ ต้องบอกเลยว่า นึกถึงท่าน ไหว้ท่านบูชาท่าน ก็ขอได้แล้วอ่ะให้ไม่เป็นไรให้เอามา ไม่ได้ห่วงอะไรมากมาย นะครับอยากจะดูพระอะไรพ่อเดิมก็จะเหลือ สมเด็จ นี่สมเด็จหลวงพ่อเดิม พี่แจ็คดูวัดพับนี่ดิ อันนี้แท้นะแล้วเราเชื่อว่าจะเป็นพระสมเด็จโตด้วย ครับ
มันมีที่ออกวัดอินอ่ะ ที่แต่กูดอินอ่ะ
นั่นแหละเราว่านี่เป็นพระสมเด็จโต
นี่ที่มีอยู่ในบ้านครับมีในพัดไว้
ใช่เนี่ยเนื้อเดียวกับวัด นะพระหลวงพ่อโตสมเด็จวัดเกตเลยเพราะรวยล็อกเก็ตเอาให้เขาก็เล่นกันนะล็อกเก็ตพ่อรวยเนี่ย ล็อกเก็ตหลวงพ่อรวยวัดตะโก มา อันนี้เขาเรียกว่าทันเหลือเฟือนะ ฮะ ล็อกเก็ตพ่อรวยนี่ผมเรียกว่าทันเหลือเฟือเกินจะทัน
ทำ
และยิ่งเขาเก็บพระตั้งแต่ปีหนึ่งกว่าด้วยยิ่งทัน อ้าวชินราช68ข้างหลังเขียนพระอาจารย์เลยฮะ อาจารย์กูล
จันกูล
อ่ะทางพี่แจ็คเลยเหรียญเก่า พอคูณ เนี่ยเพื่อนๆครับ เห็นไหมว่าพระบ้านเนี่ยมัน เราได้เห็นพระแท้สวยสภาพสมบูรณ์
อันนี้ไม่น่าจะ
คุณยังตามมาขอคุณแผนเมื่อคืนไม่รู้ไปไหนแล้วครับ
นี่รุ่นไหนธนาคารสินครเหรอ
ไม่ใช่เพราะคุณอันนี้
วัดสัก
22เปล่า
วัดสักแก้ว
22
อะไรนะ
22เนี่ย ถัดจาก17หน่อยเดียว พอคูณอันนี้เนี่ยเงินบ่ล้อแม็กอะแม็กเงินด้วย อ้าวมา พอคูณแม็กเงินแม็กเงินเอาไป 1,500 22 22ก็เอาไป 1,500เอา เนี่ย 1,500 1,500เอาอันนี้เนื้อเงิน อันนี้22สวย22นี่จัดเป็นยุคต้นของถ้าในพระเกจิดังๆอ่ะอย่างหลวงพ่อเกษมมาก่อน22ก่อน25เนี่ยถือว่าแพงละ
อืม
ปูหลิวเนี่ยก่อน25ถือว่ายุคต้นละ
ใช่
พ่อคูณเนี่ยก่อน25ถือว่ายุคต้นละ
เพราะหลวงพ่อคุณด้านปี119
ใช่เลย
เที่ยวจากวัดที่วัดเลยนะ
เนี่ย22ถัดจาก19 3ปี อ้าวเหรียญละ 1,500 ใครเอาพิมพ์ปิดไป
17
ผมให้ไม่ต้องซีเรียสนะครับเอาไปเลยครับไม่ต้องซีเรียสนะแบ่งปันให้ไปแฟนเพจนะครับ
ของวัดอื่น
ปิดแม็ก 1,000 อ่ะแม็ก 1,000 ให้เข้าไปเผื่อเขาไม่มีกำไร อ่ะแม็ก 1,000 ให้เข้าไปเอาอันนี้22อ้าว เราชอบพระบ้านนี้ซะแล้วแล้วว่ะพี่แจ็คเพราะอะไรรู้ป่ะ ประเด็นคือพระบ้านเนี้ยเขามีพระดังในอดีตที่เราหากันหมดเลยอ่ะอย่างเช่น
เกียงใหญ่
พ่อเกียงเขาใหญ่ ล็อกเก็ตพ่อรวยเอาไหนใครอยากได้ล็อกเก็ตพ่อรวยพ่อเกียงเขาใหญ่ คือตอนนั้นน่ะ นักสะสมเหล่านี้เขาไม่ได้สะสมหรอกเขาไปทำบุญองค์ไหนดังเขาก็ไปเอามา
ใช่
เพราะในตอนนั้นใครออกวัตถุมงคลได้ก็ต้องดังอ่ะ ปูแหวนนี่ พี่โจเอา1,200แล้วกันเพราะคูณอย่างเหรียญเพราะคูณ22นะ
ต้องทั้งสองมาเล่นกันนะ
เล่น อ้าวพี่คาเวลเป็นพี่คาเวล1,300อ่ะงั้นให้พี่คาเวลไปได้ไหม เห็นป่ะถ้าคุณเห็นธรรมชาติเหรียญของพระในปีนั้นๆนะเขาเป็นทางเดียวกันหมดอะธรรมชาติเหรียญแท้ นะครับ ได้เพราะขอมพระที่ผมถูกใจมาด้วยหนึ่งอันเพราะขอมก็ต้องเก็บกัน เพราะผมเก็บอยู่แล้วเพราะขอม วัดปราสาท ไว้ยังไงครับ นี่พี่โจน้อยลูกพ่อนี นะอันเนี้ยผมอ่ะหลุดปากให้พี่ไป1,200 บาทแล้ว ถ้าพี่จะเอาพี่ก็กดหนึ่งถ้าพี่ไม่เอาผมก็จะให้พี่คาเวียวไปในราคา1,200เหมือนกัน นะครับถือว่าต่อมาก่อนให้สิทธิ์คนต่อก่อนนะ ถ้าพี่โจเอาก็ไป1,200แต่ถ้าไม่เอาก็ไปที่คาเวียวได้ไป1,200อ่ะแอดมินดูใครจะได้ก็รอเขากดหนึ่งเหรียญวัดปราสาทบุญญาวาส ใช่ไหมล่ะแน่นอน ปูแหวนอ่ะปูแหวนเอา400รักษาดินแดนปูแหวนเอา400เอา เวลาผมจะให้อะไรก็ให้ง่ายๆ นะครับ ราคานี้พ่อโหน่งไหมพ่อโหน่งไหมคือพ่อรวยอ่ะพ่อรวย พ่อรวยนะ เอา 6,000พ่อรวยเอา 6,000 ครับ พ่อรวยเอา 6,000 ครับ
แพงนะเขารวยกันนั่นแหละ
ก็ถ้าเป็นล็อกเก็ตสี่เหลี่ยมก็ประมาณสัก 30,000
เออ ตอน
อันนี้เอา 6,000 นะ อันนี้จะเป็นล็อกเก็ตรุ่นแรกๆของท่านด้วยหน้ายังหนุ่มอยู่เลยเนี่ยเอา 6,000 ผมรู้ว่าสี่เหลี่ยมเป็นหมื่นอ่ะ เนี่ย 6,000 ครับปูแหวน ใครขอปูแหวนมา นี่ พี่นิวัฒน์เอาไหม400ถ้าไม่เอาก็จะเป็นพี่สมานฟาร์มพึ่งนะ พระเครื่องเยอะ แล้วสมัยก่อนต้องมีอะไรพ่อเงินแจ็ค พ่อเงินต้องมี พ่อเงินดอนยายหอมต้องมี
อันนี้ปีไหน
นี่น่าจะ12 13 13นี่ฉลองอายุ80 ปี เหรียญแท้ดูง่ายไหม ดูให้เป็นบล็อกจริงตัวหนังสือ นะมีรอยต่อยันคมๆพ่อเดิมมีนี่ครับพ่อเดิมสมเด็จพ่อเดิมองค์นี้ เอา 6,000 สมเด็จหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเอา 6,000 อ่ะอันนั้นให้เป็นพี่สมานได้ไปพี่สมานรับกด1นะครับเอาเหรียญพ่อเงินเอาไปใช้กันเถอะค่อยค่าเอ้ยกระจองงองกระจองงองสวยมาก เอา 1,800
ถูกว่ะ
พ่อเงินดอนยายหอมเนี่ยเหรียญฉลองอายุ80 ปีเอา 1,800 สวยสุดๆสวยสุดๆ
เยี่ยม
1,800 บาท อยากให้ก็ให้ ครับพี่สันทัศน์สวยมากนะ พอเปลี่ยนวัดใต้รูปหล่อพอเปลี่ยน สวย
อันนี้เราไม่ค่อยเจอแล้ว
นะ ไม่ค่อยเจอแล้ว
มีเกสด้วยนะ
เอาเนี่ย เหรียญเนี่ยนะใครแขวนแล้วโดนยิงตายเนี่ยบอกญาติมาเก็บค่าทำศพกับผมนะ
ประสาท
เนี่ยปู่สุขพิธีวัดปราสาทบุญญาวาสเนี่ย เอา1,000 เดียว เนี่ยพิธีวัดปราสาทบุญญาวาสนี่ปู่โต๊ะพ่อเงินพ่อแทนพ่อเทียมพ่อกี พ่อสอนเสริงสางพ่อจง นะครับ1,800 บาทพี่พัดพี่อะไรใส่ก่อนนะ เขาปิดอะไรกันเนี่ย อันนี้เราเท่าไหร่นะเหรียญ
พ่อเงิน
อ๋อ
อุสุข1,000
เงิน
1,000พี่อาอุดม พี่อุดมได้ไป แหนบพ่อแดง เอาไป1,000 เดียวจ้า
ถูกจัด
แหนบพ่อแดงเขาบันไดอิฐเหรียญรุ่นแรกเหรียญละล้านแหนบ โอเคให้พิมพ์ปิดพ่อแดงแล้วกันนะ ฮ่าฮ่าฮ่า และแล้วโอ๊ตบางแพก็ ผมเป็นคนที่แบบ ผมชอบพระบ้านนะ พระสนามมันต้องบอกว่า มันไม่ค่อยมีพระที่เรา ต้องการแล้วอะ
ที่สี่
เนี่ย ครับ พี่เอฟณรงค์ชัยปิดแน่พ่อแดงใช่ไหมครับอย่างเงี้ยผมบอกเลยนะพุทธคุณไม่ได้ต่างจากเหรียญรุ่นแรกเหรียญละล้านเลย
เป็น
เหรียญรุ่นแรกพ่อกีเคยมีแบ่งไปหมดแล้ว ที่ไหนเอ่ย ที่ไหนใครรู้บ้าง อันเนี้ย ถ้าผมเอาสัก 5,000 เนี่ยจะมีใครปิดไหม ถ้าผมจะเอาสัก 5,000 เนี่ยมีใครปิดไหม เฮ้ยพ่อมุ้ยใครอ่ะรู้ด้วย เก่งมากครับขอบคุณครับโอ้โห พ่อมุ้ยแฟนเพจผมนี่เก่งจริงๆนะ ครับ อ้าว 5,000 บาท นี่งบน้ำอ้อยพ่อมุ้ยวัดดอนไร่หายากนะ งบน้ำอ้อยพ่อมุ้ย 5,000 บาทครับ หาไปเดี๋ยวก็เจอพี่ หาไปเดี๋ยวก็ต้องเจอ เนี่ยพระดังในตอนนั้นเนี่ยอยู่นี้หมดเลยครับ ศูนย์รวมพระดังในตอนนั้น พอเปิ้ลทุกรุ่น พี่แกไปทำบุญมาหมดเนี่ยฮะ พ่อมุ้ย มีใครอยากได้พ่อมุ้ยไหมพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ทันตัวท่าน พ่อมุ้ยวัดดอนไร่ทันตัวท่าน นี่ ปู่ทวดปีนัง 06สมัยก่อนนี่เขานะ คิดถึงพี่ธนทรเลยพ่อมุ้ยผมเนี่ย พอสดวัดปากน้ำ12แม่เอานี่ ปี12วัดปากน้ำ บ้านนี้พอสดเยอะ ไหนครับ อันนั้นหลวงพ่อ ปี้วัดด่านลานหอยครับ ดูดิตอนนั้นอาจารย์เจือดังแก้ก็ไปหาอาจารย์เจือ เนี่ยปู่เจือดังแก้ก็ไปหาปู่เจือตอนนั้นก็แน่นอนจริงๆครับนักสะสม ยุคนั้นเจ้าคุณนอ ไม่มีไม่ได้ นักกล้ามแหนบไปแล้วครับ โอ้ยเหรียญนักกล้ามเจ้าคุณนอสวยมาก โอ้ยเหรียญนักกล้ามเจ้าคุณนอสวยมากเพื่อนๆ โอ้เมื่อก่อนนี่เป็นเหรียญในฝันของคนเล่นพระหลายๆคนนะครับนักกล้ามเจ้าคุณนอ เหรียญนี้สวย อ้าวใครอยากได้เหรียญนักกล้ามเจ้าคุณนอเอา 4,500 เนี่ยครับเจ้าคุณนอธรรมวิติโก 4,500 บาทเหรียญนี้สวยมากครับสวยจนไม่อยากจับอ่ะ พระของเจ้าคุณนอเป็นพระที่ขอได้ครับพี่พัชชาสวยมากจริงๆโอ้สวยมากครับวันนี้ 4,500 บาทสวย แบบ พ่อท่านชิน วัดเมืองยะลา เอ้า ท่านทำของดีฮะ นี่ล็อกเก็ตพ่อท่านชินวัดเมืองยะลา บางอย่างผมก็ไม่รู้ต้องไปถามคนยะลา เนี่ย ล็อกเก็ตแพงกว่าเหรียญผมพูดเสมอแล้วครับ พ่อมุ้ยใครอยากได้พ่อมุ้ยก็จัดไปนะครับ ผมได้พ่อขอมเยอะเลยวันนี้ ปู่ทวด ปีนัง06พี่ยุทธ สวยนะ เนี่ย เอา 3,000 พอพี่ปี06อันนี้ชัดเจนครับสร้างให้วัดชัย มังคาราราม ปีนัง06อันนี้ก่อน08อีกนะ ไอ้ซุ้มประตูแพงๆนั้น08ก็ยังแพงอันนี้06เอา 2,500 บาท ฮะ เอา 3,000 เหรอมึนๆงงๆเพราะนี้ความจำสั้นเหมือนปลาทองว่ายไปชนขอบโหลลืมแล้ว อยากได้อะไรก็เอาไปพระแท้ดูไม่ยากเห็นไหม ผมกำลังเปิดว่าจะมีอะไรให้ผมตื่นเต้นโอ้โห ล็อกเก็ตหลวงปู่ศรี ไม่น่าจะทันไหมเนี่ย ไม่น่าจะทันนะแต่ปิดตาทันแน่ งานแบบนี้ไม่น่าจะทัน เนี่ยแต่ปิดตาเป็นของท่านแน่ปู่ศรี ถ้ำเขาบุญนาค ก็ผมบอกแล้วว่าที่ไหนดัง พี่เขาไปหมดอะ แหมเมื่อกี้เหรียญวัดประสาทให้ไปแล้วสโลแกนพี่ซามูไร เพิ่งให้ไปเมื่อกี้นี้เลย เดี๋ยวรอองค์ใหม่เพิ่งให้ไปเมื่อกี้นี้เลย สำหรับเหรียญวัดประสาทบุญญาวาส